สวัสดีครับ อันนี้เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นในการขับรถใช้ชีวิตประจำวันของผมที่ Hanoi ในช่วงเวลากลางวันที่ผมเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทุกคนจะได้เห็น อันนี้คือมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับที่ผมใช้ที่ Hanoi ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับที่ผมใช้ที่เมืองไทย อันนี้คือลักษณะของการขับรถวิดีโอนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายเป็น motion lapse อันนี้คือการเดินทางจากหนึ่งสถานที่ไปอีกสถานที่หนึ่งในช่วงเวลาปกติในช่วงเวลาของกลางวันในช่วงเวลาของ daytime ซึ่งผมใช้ในตัวเมือง Hanoi นะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าการจราจรเนี่ยครับจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ไฟแดงคนเวียดนามเขาก็จะไป <laughs> ถ้าเขาจะไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือคือลักษณะนิสัยของเขา แต่ว่าเวลาเราขับรถที่เนี่ยครับเราก็พยายามใช้ความระมัดระวังนะครับ ถามว่าผมขับเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วมาก speed อยู่ที่สักประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ นะครับ ในช่วงเวลาที่ที่เราไปได้ ช่วงเวลาที่เราไปไม่ได้เราก็ช้าลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพถนนที่ผมถ่ายให้ดูเร็วๆนะครับ ในช่วงของอ่าช่วงปกติครับ ประมาณสัก สองสามโมง สี่โมงที่ผมเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งเพื่อไปเทรนลูกค้า ก็จะเห็นความวุ่นวายของตัวถนน แล้วก็การขับรถของคนเวียดนามนะครับ จะจะไม่ค่อยมีระเบียบวินัยมาก ดังนั้นเนี่ยถามว่าอันตรายไหม ถ้าไม่เข้าใจอันตราย แต่ถ้าเราเข้าใจวิธีการขับรถของเขา เราก็จะปลอดภัย ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่จะมาเที่ยวเวียดนาม ถ้าไม่มีทักษะในการขับรถที่ดีมากเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ขับ เพราะว่า <coughs> อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าลักษณะของการขับรถเขาอะครับ เขาจะเขานึกจะไปเขาก็ไป เขานึกจะจอดเขาก็จอด เขานึกจะปาด สามสี่ เลนเขาก็ทำนะครับ เขาเขาไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าแค่บีบแตรก็คือไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพถนน ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าอ่าก็ก็ค่อนข้างแออัดเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างแออัดเหมือนกัน นี่ผมก็พยายามซอกแซกไป เพราะว่าผมจะต้องไปเทรนลูกค้านะครับ ก็ระยะเวลาในการขับของทริปนี้ของผมก็ในช่วงเวลาที่ผมไปจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งก็ใช้เวลาสักประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาที จากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งระยะทางก็สักประมาณ สิบ กว่าโลนะครับ สิบ กว่ากิโล ก็คือเนี่ยครับ แต่ว่าข้อดีก็คือที่เวียดนามนะครับ สะพานทุกสะพานขึ้นได้ครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ไม่เหมือนที่เมืองไทย ดังนั้นเนี่ยก็จะดีก็จะดีกว่านะครับ เราก็จะสะดวกในการเดินทางกว่า และนี่ก็ใกล้สถานที่ที่ผมจะไปสอนลูกค้าแหละ อันนี้ก็คืออีกที่หนึ่งนะครับที่ผมไปสอนลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม แล้วก็เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ